เพราะเป้าหมายของการมีชีวิตคือการตื่นรู้ และการ Wake up เป็นกระบวนการของการวิวัฒนาการทางจิตที่เรียกว่าการตื่นรู้สุดขีด สู่กระบวนการของการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ มันคือการค้นพบสนามควอนตัมที่ทำให้คลื่นสมองของเราเข้าสู่ gamma wave ซึ่งเป็นคลื่นสมองของการค้นพบศักยภาพสูงสุดในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ คู่มือ Wake Up สุดขีด ไม่ได้เป็นเพียงหนังสือ แต่เป็นคอร์สเป็นโปรแกรมพิเศษที่รวบรวม E-book Audio book รวมทั้งโปรแกรมพิเศษที่เชื่อมคลื่นสมองเข้าสู่การเจาะลึก DNA ถอด Implant หรือวงจรของชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด กระบวนการนี้คือกระบวนการของการค้นพบสูตรลับของความสำเร็จ การค้นพบอานุภาพของฮิก อานุภาพของพระเจ้าในตัวเรา และมันคือทางเลือกที่ทำให้เราทุกคนสามารถใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ New Normal ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดบนโลกใบนี้ อย่าเพิ่งเชื่อผม จนกว่าคุณจะเข้าสู่โปรแกรมพิเศษนี้ด้วยตัวเอง และมันคือการสั่นสะเทือนอานุภาพที่ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้ยอดเยี่ยมบนโลกใบนี้ คุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม ถ้าคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิมได้ และนี่คือการท้าทายครั้งสำคัญที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่านี่ไม่ใช่คู่มือเท่านั้น แต่มันคือคัมภีร์จักรวาล มันคือสูตรลับ มันคือไบเบิลทางจิตวิญญาณ ที่จะทำให้เราค้นพบความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวย และความสุขที่เป็นนิรันดร์ มันคือความสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เรากำลังค้นพบความเป็น supernatural ในตัวเอง มนุษย์ที่สามารถลิขิตชะตาชีวิตของตัวเองได้อย่างง่ายดาย อย่าลืมนะครับ Wake up สุดขีด กระบวนการของการตื่นรู้ของชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดที่คุณสามารถค้นพบและพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง